ติยัมปิมยังพันเต ติสรเนนะสห อัฏฐังคสมนาคตังพุทธปัญญตังอุโปสถังยาจามะตติยัมปิมยังพันเต ติสรเนนะสห อัฏฐังคสมนาคตังพุทธปัญญตังอุโปสถังยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคามนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรหมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โมสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยามาชาปมาททานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาจคีตวาทิตาวิโสกทัสนะมาลาคันธาวิเลปนาธารณะมันดนาวิภูสนาตานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาจคีตวาทิตาวิสูกทัสนะมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจาสยนะมหาสยนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมังอาทังคสมนาคตัง
อิมังอัฏฐังคสมนาคตัง
โพธาปัญญาตังอุโปสถัง
พุทธปัญญาตังอุโปสถัง
อิมันจารติงอิมันจาทิวตัง
อิมันจารติงอิมันจทิวสัง
สัมมาเทวะอภิลาคิตงสมาธิยามิ
สัมมาเทวะอภิรักขิตุงสมาธิยามิ
ข้าพเจ้าขอสมาทานอุโบสถ
ข้าพเจ้าขอสมาทานอุโบสถ
ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้
ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้
อันประกอบด้วยองค์8ประการดังนี้
อันประกอบด้วยองค์8ประการดังนี้
เพื่อจะรักษาไว้ให้ดีมิให้ขาดมิให้ทำลาย
เพื่อจะรักษาไว้ให้ดีมิให้ขาดมิให้ทำลาย
สิ้นวันหนึ่งและคืนหนึ่งณเวลาวันนี้
สิ้นวันหนึ่งและคืนหนึ่งณเวลาวันนี้
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิโอโปสถะศีละวเสนะมนะสิกริตวาสาตุกังอัปปมาเทนะลักขิตภานิ
อามะพันเต
สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภกสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
อามะพันเต รา จะโลกา ธิปติ สัมปติ กัต อัญจลีอัน ทิวรังอายาจทัง สัน ติ ทัสสะอิตัง ปะระชา ทาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิติ เต ณบัดนี้ อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนา เรื่องการประพฤติผิดในกาม เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติ ด้วยการคุมใจไว้กับตัว คุมจิตไว้ กับสิ่งที่ เกี่ยวข้อง เป็นการเสริมธรรมเสริมปัญญา บำเพ็ญสัมมาปฏิบัติ สร้างกุศลธรรมให้ปิญโย อันได้มาจากอานิสงส์ผลของการฟังธรรม ในคราวครั้งนี้5ประการด้วยกันนั่นก็คือ ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง เข้าใจชัดเจน ยิ่งขึ้น ในสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง เมื่อฟังแล้ว ก็บรรเทาความสงสัยลงได้ ทำความเห็น ของตนให้ถูกต้อง ตามทำนองครองธรรม จิตของผู้ฟังธรรมแล้ว ย่อมผ่องใส ด้วยว่าการฟังธรรมตามพราน อย่างตั้งใจ เป็นการสั่งสมปัญญาบารมี เพิ่มสติปัญญา ให้กับตน และยังได้ชำระจิตให้ ผ่องแผ้ว เพื่อหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ บทบาลีที่ตั้งขึ้นไว้ณเบื้องต้น แปลว่า ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือ เจตนาเครื่องงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ศีลข้อนี้ ท่านสอน ให้เว้นจาก การ มีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้อง ตามทำนองครองธรรมเช่น การมีชู้ การไปละเมิดในคู่ครอง ของคนอื่น ผู้ที่ไม่ใช่ภรรยาและสามีของตน องค์ประกอบของความผิด เพื่อให้ครบ องค์ของศีลข้อนี้ จะต้องประกอบไปด้วย องค์สี่ นั่นก็คือ บุคคลที่ไม่ควรเกี่ยวข้อง เป็นบุคคลที่ มีสิทธิ์ทางกามเช่น ชายหญิง ที่มีคู่ครองแล้ว จิตคิดจะเสพคือ มีความตั้งใจหรือมีเจตนาที่จะเสพกาม กับบุคคลนั้น มีความพยายามที่จะเสพ คือมีการกระทำที่นำไปสู่การเสพ มีความยินดีในกามคือ มีความพอใจ ในการเสพ การเสพกามเข้าเขตกาเมสุมิจฉาจารสี่อย่างคือ อกาโล การเสพเมถุนในเวลาที่ไม่สมควร คือ วันพระ วันเกิด วันทำบุญ อาเทโส การเสพเมถุนในสถานที่ที่ไม่สมควรเช่น ลานพระเจดีย์ ในสถานที่ใกล้ พุทธปฏิมาในที่เปิดเผย ในสถานที่ใกล้ บุคคลที่ มีคนเคารพนับถืออนังคโนการเสพเมถุนในคราวที่ไม่ น่านิยมเช่น คราวเจ็บไข้ คราวมีครรภ์ คราวมีฤดู คราวมีทุกข์ และยังเป็นเด็ก อะคโม เสพหญิงที่ไม่ควรเสพ20 จำพวก ท่านกล่าวไว้ในฎีกา วิมติ วิโนทนี มีดังนี้ว่า หญิงที่ มารดาดูแลรักษา หญิงที่บิดา ดูแลรักษา หญิงที่มารดาบิดา ดูแลรักษา หญิงที่พี่ชาย น้องชาย ดูแลรักษา หญิงที่พี่สาวน้องสาวดูแลรักษา หญิงที่ญาติดูแลรักษา หญิงที่ตระกูลเดียวกันดูแลรักษา หญิงที่ประพฤติธรรมร่วมกันเช่น นางภิกษุณี หญิงที่มีสามี หญิงที่กฎหมายคุ้มครองเช่นอายุยังน้อย หญิงที่ชาย จ่ายทรัพย์ซื้อมา เพื่อเป็นภรรยาของตน หญิงที่สมัครใจเป็นภรรยา หญิงที่เป็นภรรยาเพื่อ หวังทรัพย์ หญิงยากจนอยู่เป็นภรรยาเพื่อหวังเครื่องนุ่งห่ม หญิงที่ชาย สู่ขอมา เพื่อ นำมาเป็นภรรยา หญิงที่ชายช่วยปลงภาระ ลงจากศีรษะ หญิงที่เป็นทาสรับใช้และเป็นทั้งภรรยา หญิงที่ทั้งรับจ้างทำงาน เป็นทั้งภรรยา หญิงที่เป็นเชลย หญิงที่ชาย อยู่ด้วยเพียง คู่เดียว ลักษณะของสตรี นอกใจสามี มีอยู่9อย่างด้วยกันนั่นก็คือ เที่ยวไปในสวนเนืองๆเที่ยวไปในป่าไม้เนืองๆไปเที่ยวท่าน้ำอยู่เนืองๆไปเที่ยวบ้านญาติ อยู่เนืองๆไปเที่ยวบ้านคนอื่นอยู่เนืองๆไปเที่ยวหาเครื่องแต่งตัว อยู่เนืองๆชอบดื่มน้ำเมา อยู่เนืองๆการผิดศีลข้อกาเม โทษทางโลก สังคมจะรังเกียจเสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกสังคมประณาม ถูกฟ้องศาล เสียหน้าเสียตำแหน่ง ชีวิตมีแต่ความ ตกต่ำหาความ เจริญได้ยาก โทษในทางธรรม ตกอบายภูมิ หลัง จากที่ ตนเอง สิ้นชีวิตไปแล้ว วิบากกรรม เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ของผู้ที่ ทำผิดศีลข้อกาเม เช่น มีคู่ ไม่เหมาะสม ครอบครัว ไม่มีความสงบสุข จิตหมกมุ่น อยู่แต่ในเรื่องเพศ มีความพิการ ทางเพศ ถูกนอกใจ ทำมาหากินไม่มีความเจริญ ขอนำข้อความในขุททกนิกายเถรีคาถาจตาลีสนิบาต ดังมีข้อความ ดังต่อไปนี้ พระอิสิทาสี เกิดเป็นบุตรของท่านเศรษฐี ในเมืองอุเชนี ครั้นได้เจริญวัย บิดาก็ให้แต่งงานกับเศรษฐี ที่มีความร่ำรวยเสมอเหมือนกัน เมื่อแต่งงานแล้วอยู่กันได้ไม่กี่วัน ก็ถูก ส่งกลับเรือน เมื่อเป็นแม่ม่าย พ่อแม่ก็ยกให้เศรษฐี ที่มีความร่ำรวยน้อยกว่า อยู่ได้ไม่กี่วัน ก็ถูกส่ง กลับเรือน สามี คนที่สาม พ่อแม่ ยกให้กับขอทาน อยู่ได้ไม่กี่วันขอทานก็ส่งกลับเรือน บอกว่า ฉันเป็นขอทานดีฝ่า ที่จะอยู่ในเรือน ของท่านเศรษฐี นางอิสิทาสีจึงคิดออกบวช ครั้นบวชแล้วได้7 วัน ก็ได้บรรลุ พระอรหันต์ ภิกษุณี ได้ ระลึกชาติได้7 ชาติ จึงเล่าให้ผู้อื่นฟังว่า ภพหนึ่งชาติหนึ่ง ได้เกิดเป็นช่างทอง มัวเมาในความเป็นหนุ่ม จึงคบชู้กับภรรยาของผู้อื่น หลังจากจุติจากชาตินั้นแล้ว ต้องหมกไหม อยู่ในนรกตลอดกาลนาน ครั้นพ้นแล้วก็ไปเกิดเป็นลิง ถูกลิงจ่าฝูง กัดอัณฑะ ตลอดระยะเวลา500ชาติ หลังจากนั้น ไปเกิดเป็นแพะ ก็ถูกตอน ตลอดเวลา500ชาติ หลังจากนั้นไปเกิดเป็นโค ก็ถูกตอน ตลอดเวลา500ชาติ หลังจากนั้นไปเกิดในบ้านของทาสี มีเพศที่ เป็นหญิงก็ไม่ใช่ เป็นชายก็ไม่เชิง หลังจากนั้น มาเกิดในบ้าน ของคนยากจน ครั้นรุ่นสาว พ่อค้าชื่อว่า คิริทาตะ ไปขอมาเป็นภรรยา แต่นาย คิริทาตะ มีภรรยาอยู่ก่อนแล้ว จึงได้ยุให้สามี ไล่ภรรยาเก่า ออกไปจากบ้าน ทั้งหมดเป็น วิบากกรรมที่ ผิดศีล ข้อที่สาม ผู้ที่ผิดศีลข้อกาเม จะตกนรกชื่อว่า สิมพรีนรก หรือ โลหะ สิมพีนรก มีต้นงิ้ว มีหนามเหล็ก มีนายนิรบาล ทิ่มแทง ให้ขึ้นไปปีนป่าย บนต้นงิ้ว จนถูกหนามบาด เลื่อนท่วมกาย คันล่วงหล่นลงมา สู่โคนต้นงิ้ว ก็ถูกนาย นิรยาบาล เอาเหลาแหลม เสียบแล้วเสียบอีกแทงแล้วแทงอีก ที่สุดแล้วก็ถูกโยน ลงหม้อโคโมหะโลหะกุมพี ทำซ้ำๆอยู่อย่างนี้ จนฝ่าจะสิ้นกรรม สังฆาตะนรก ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า1 วัน 1 คืน ในนรกขุมนี้ จะเท่ากับ144 ล้านปี ของเมืองมนุษย์ ผลของการ ไม่ผิดศีลข้อกาเม นั่นก็คือไม่มีศัตรูเบียดเบียน เป็นที่รักของคนทั้งหลาย มีทรัพย์สินสมบูรณ์ ไม่เกิดเป็นหญิงกระเทยสัตว์เดรัจฉานโสเภณี เป็นคนมีสง่าราศี มีอินทรีย์ครบสมบูรณ์ มีความสุข ศีลข้อ3ทำสังคมของโลกมนุษย์ให้อยู่ดีมีสุข สร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนส่งเสริมความซื่อสัตย์ ความไว้วางใจต่อกัน ศีลข้อ3มีผลดีต่อจิตใจ ทำให้ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ศีลข้อ3ทำให้ชีวิตมั่นคง ไม่ทะเลาะวิวาท ไม่ทำร้ายร่างกาย ไม่ฆ่ากันตาย ศีลข้อ3รักษาได้ บ้านจะไม่แตกครอบครัวจะไม่มีความร้าวฉาน อาตมาภาพนำ ศีลข้อ3มาแสดงให้บรรดาสาธุชนทั้งหลาย ได้ฟัง ก็พอสมสมัยได้เวลา เทศนาปริโยสาเน ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนานี้ รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาด้วยเดชะบารมี แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลของท่านทั้งหลาย ซึ่งเกิดจากธรรมสวนามัย การได้ฟังธรรม ขอให้ท่านทั้งหลายปราศจากทุกโศกโรคภัย มีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ในโลกพระธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขะภาละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ขอความปรารถนาของท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงพลันสำเร็จ ดังมโนรสทุกประการ แสดงว่าธรรมเทศนาในกาเมสุมิจฉาจารกถา พอสมสมัยได้เวลา อาตมาภาพจึงขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังบัติตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา